เพื่อนๆดูขนาดดีเห็นไหมเนี่ยมันสามารถที่ทำให้เพื่อนอัพราคาขายเป็นชิ้นละ10 บาทได้เลย
เนี่ยลูก
เวลาจะเช็คนะคะ
ลูกนี่ไงลูกเห็นไหมข้างนอกแข็งข้างในนุ่มนะสีนี้นะลูก
มาเลย ว้าว
และอันนี้งาคั่ว เสน่ห์ปลายจวัก
เห็นนะเจ้าอื่นจะไม่ค่อยมีเนาะใส่งาคั่วเนี่ยช่ำๆเลยค่ะ1
นี่นะลูก
2 3
ก๊อบป๊อกป๊อกเลย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เชฟแว่น and มนุษย์เมียนะคะ และวันนี้เราก็ยังคงอยู่ในเทศกาลการกินเจนะคะ ซึ่งเมนูที่เราจะนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้ก็คือ รวมของทอดยอดฮิตของร้านอาหารเจค่ะ นั่นก็คือเต้าหู้ทอด เผือกทอด แล้วก็ปอเปี๊ยะเจนั่นเองค่ะ และพิเศษมากๆเลยก็คือวันนี้เราจะมาสอนเพื่อนๆนะคะ ให้ทำน้ำจิ้มที่เอาไว้ทานคู่กับของทอดเจ ซึ่งสูตรที่จะนำมาให้เพื่อนๆในวันนี้ เป็นสูตรที่แบบมาจากคุณย่านะคะ สืบทอดกันมากว่า100 ปีเลยทีเดียว และก็ยังมีเทคนิคมาบอกเพื่อนๆนะคะ ว่าทอดยังไงให้เต้าหู้เหลืองสวยทำยังไงให้เผือกกรอบนานข้ามวันข้ามคืน และปอเปี๊ยะทำยังไงให้ดูชิ้นใหญ่ขายได้กำไรเยอะๆค่ะ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา แล้วเข้าไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
เพื่อติดตามไอเดียทำอาหารใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ กดไลค์เชฟแว่นด้วยนะ อันนี้จะเป็นการเตรียมน้ำตาลเคี่ยวนะครับ วิธีการก็คือนำน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวนะครับมา1กิโลเสร็จแล้วให้เราใส่ภาชนะนะครับ ที่มันเป็นทรงสูงนะครับ อัตราส่วนก็คือน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าว1กิโลต่อน้ำ3ลิตรนะครับแล้วทีนี้เราก็เคี่ยวด้วยไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนิดนึงนะก็รอให้เขาละลายนะครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรจ๊ะย่าเต้าหู้ทอดใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เต้าหู้ทอดเผือกทอด
ที่อยู่ในหม้อคือน้ำตาลเคี่ยวนะครับ ที่เราทำการเคี่ยวไว้แล้วเนาะ
ครึ่งกิโลนะคะเนี่ยมันเริ่มจะเหนียวแล้ว ต้องใช้น้ำเยอะถ้าน้ำน้อยมันก็จะกลายคืนตัวเป็นโตนดอย่างเดิม
จะตกผลึกเหมือนเดิม
ทีนี้น้ำตาลล้วนๆแล้วนะคะเนี่ยลูกกำลังจะเป็นฟอง เวลาจะใช้ได้ไม่ได้ย่าจะให้ดูฟองเดี๋ยวย่าจะให้ดูฟองนะทีนี้ย่าจะเพิ่มเปรี้ยวเค็ม ย่าจะใส่บ๊วยนะ
อันนี้คือบ๊วย
บ๊
กระปุกนะครับ ที่เราซื้อมานะ
วยกระปุกนะ3ลูกกับน้ำประมาณนี้นะลูกแต่น้ำตาลครึ่งกิโลนะ ไม่มีใครใช้หรอกเพราะว่ามันแพง
ส่วนมากเขาก็จะใช้แค่มะขามเปียกกับเกลือตัดเอาใช่ไหมอะ
แค่มะขาม ใช่ใช่ทุกอย่างย่าจะทำให้อร่อยดีทุกอย่างแพงหน่อยช่างมันลูก
ใช่อย่างนี้แหละลูกค้าถึงจะติดใจเรานะครับ
เพราะย่ากินของดีมาตลอดอ่ะ
ใส่ใจในรายทุกรายละเอียด
อันนี้นะลูกนะอันนี้ย่าจะลองชิมก่อนนะลูกนะแค่นี้ก่อนนะเพราะเรายังไม่รู้ว่าบ๊วยมันจะเปรี้ยวแค่ไหนนะคะลูกอ่ะเดี๋ยวนะแค่นี้ก่อนนะคะ
ทุกอย่างค่อยๆทยอยใส่นะครับอย่าใส่ทีเดียวพรวดนะเดี๋ยวมันจะแก้ไม่ได้นะ
นะ เดี๋ยวลองนะ เดี๋ยวถ้าหากว่าบ๊วยตรงเมื่อกี้นะถ้าเค็มพอดีเราจะไม่ใส่เกลือตรงนี้นะ
อ่าฮะ
อีกแค่นี้พอดีเลย
อ่า เติมเกลือลงไปอีกนะครับ
พอดีเลยลูกไอ้เปรี้ยวพอแล้วเนี่ยน้ำตาลมันเริ่มหม้อเล็กเห็นไหมเนี่ยมันจะล้น
อือฮึ
ถ้าล้นปั๊บเตาเราเสียเลยลูกเนี่ยมันจวนจะใช้ได้แล้วอันนี้ไม่ล้นนะ
อือฮึ
ดูนะลูกเนี่ยฟองมันจะหนึบมันจะค่อยๆงวดลงไปน้ำจิ้มต้องเหนียวลูกเวลาตักมันค่อยๆงวดนั่นแหละจะพอดีถ้าเราตักปั๊บมันงวดเร็วนี่คือยังใส
อืม
เพราะย่าทำน้ำเมี่ยงคำเป็นกระทะใหญ่ๆขายมาแล้วลูกเมี่ยงคำสมัยก่อน10 คำบาท
อืม
คำละสลึง
หลังจากที่เราเคี่ยวไปสักพักนะครับสังเกตดูที่ฟองนะครับฟองเริ่มจะละเอียดมากขึ้นนะ
เริ่มหนับๆแล้วเห็นไหมหนืดแล้วไหมลูก
เริ่มหนืดแล้วนะครับ
ใช่จะใช้ได้แล้วนะลูกประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยที่เคี่ยวกันเนี่ย
อือฮึ
เห็นไหมฟองค่อยๆยุบเห็นไหมลูก
โอเคครับแค่นี้คือน้ำตาลเคี่ยวของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
เห็นไหม เดี๋ยวเราจะมาทอดของนะลูก
เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะให้เชฟคุณย่าขูดเผือกนะครับว่าต้องขูดยังไงครับถึงลักษณะออกมาจะเป็นเส้นสวยเนาะ
เหมือนคุณ
เชฟคุณย่าบอกเหมือนขูดมะละกอเลยนะครับวิธีการขูดก็อย่างนี้นะ
เห็นไหม
ขูดให้ออกมาเป็นฝอยๆนะครับ
โอเคนะได้นะลูก
ประมาณนี้นะครับโอเคแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันหลังจากที่เราขูดเผือกกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
เอาละค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาสอนเพื่อนๆทำเมนูของทอดของเจกันนะคะ ซึ่งเมนูแรกนะคะ เราจะสอนให้เพื่อนๆทำเต้าหู้ทอดนะคะ จะบอกเลยนะว่าคุณย่าจะมีเคล็ดลับนะคะว่าทำยังไงให้คนที่ไม่กินเต้าหู้ทอดเลย ไม่กินเต้าหู้เลยทุกชนิดนะ นั่นคือตากล้องเองนะคะทำให้กินได้นะ ต้องทำยังไง อันดับแรกเลยก่อนที่เราจะทอดนะคะ คุณย่าจะใส่น้ำมัน1กิโลลงไปในกระทะทองเหลืองนะคะ คุณย่าบอกว่าถ้าทอดด้วยกระทะทองเหลืองเนี่ยมันจะเหลืองกว่าที่ทอดด้วยกระทะเหล็กธรรมดา อันนี้กระทะนี่ตกทอดกันมาแบบเป็นร้อยปีแล้วนะ
ตกทอด และเนี่ยมาตกทอดย่าเป็นคนลูกคนเล็ก
อ๋อ
แม่ย่าเสียอายุ85และคุณยายอีกอะและคุณทวดอีกอะ
จะต้องให้น้ำมันมันได้ความร้อนที่พอดีนะคะ
หนูบอกเขาที่ว่ามันทอดแล้วมันจะออกมาเหลืองเพราะคุณย่าใช้หม้อสแตนเลสทอดครั้งหนึ่งแล้วมันขาว
อ๋อ
ถึงได้รู้ว่ามันผิดกัน
ประมาณนี้นะคะ คือลงไปปุ๊บมันต้องฟูประมาณนี้เลยนะ แต่ว่าไม่ใช่ใช้ไฟแรงเกินไปนะคะ ไม่งั้นมันจะไหม้ก่อนนะ พอลงไปปุ๊บต้องรีบไถอย่าให้มันติดกระทะใช่ไหมคะ
จ้า แผ่นอย่างนี้ย่าจะเอาไว้สำหรับทำเย็นตาโฟนะเดี๋ยวจะมีรายการเย็นตาโฟอีก
อ๋อ
ทอดเลย
ใครอยากรู้วิธีทำเย็นตาโฟเดี๋ยวรอข้ามไปดูอีกคลิปหนึ่งนะคะ เป็นเย็นตาโฟเจนะคะ
กรอบนอกนุ่มในนะเผื่อคนแก่มั่งเดี๋ยวคนแก่เคี้ยวไม่ออกจริงๆคนจีนเขาขายเขาจะมีไม้แหลมๆทิ่มนะ
ค่ะ ใช่ไหมคะ อ่าใช่ใช่
คอยทิ่มพริกไปพริกมานะ
ใช่
ไม้แหลมๆมันก็จะใช้ไม้แหลมๆทิ่มพริก
อ๋อ
ตอนที่ย่าเป็นเด็กๆกินคอยเขาอะ
สังเกตดูพอมันเริ่มเปลี่ยนสีสักด้านหนึ่งแล้วก็พลิกนะคะ พออีกด้านหนึ่งเริ่มเปลี่ยนสีอีกก็พลิกมันอีก อะไรประมาณนี้สังเกตคุณย่าจะค่อยๆพลิกมันนะทีละด้านนะคะ
นะ
เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันได้แล้วคะย่าต้องลองกดดูไหมคะหรือว่า
เดี๋ยวมัน ได้ข้างนอกแข็งหน่อยแล้วข้างในนุ่มๆจ้ะ
อ๋อเอาตะหลิวเนี่ยกดนิดนึง
เนี่ยนะลูก เนี่ยลูก
เวลาจะเช็คนะคะ
ดูลูกนี่ไงลูกเห็นไหมข้างนอกแข็งข้างในนุ่ม
อ๋อ
นะสีนี้นะลูก
เอาสีประมาณนี้เนาะแล้วก็ลองกดดูนะคะ
ใช้ได้แล้ว จ้ะ เนี่ยลูก ฟูสวยเห็นไหม
โอ้น่ากินแล้วค่ะ นี่ มาเลย ว้าว แต่อันที่ติดนี่คืออันที่ย่าจะเอาไว้ใส่ใน
เย็นตาโฟ
เย็นตาโฟนะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำในส่วนของเผือกทอดกันนะคะ ซึ่งเผือกทอดอันนี้นะคะ เราจะทอดให้มีลักษณะต่างไปจากพวกตือคาโคหรือว่าขนมขาหมูนะ อันนั้นคือเขาจะเน้นให้เผือกเนี่ยมันกรอบๆนะคะ แต่อันนี้มันจะเป็นกรอบนอกนุ่มในนะ ผู้สูงอายุจะได้ทานไหวนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการผสมแป้งกันก่อนเลยค่ะ ส่วนผสมของแป้งที่ใช้ทำเผือกทอดมีอะไรบ้างคะ
ส่วนผสมหลักเลยนะครับแป้งสาลีครับแป้งข้าวเจ้า เกลือ น้ำเปล่า
น้ำเปล่าควรเป็นน้ำเย็นจัดนะคะ
น้ำตาลทราย ผงฟู น้ำปูนใสครับ
อัตราส่วนเดี๋ยวเราเขียนไว้ให้ข้างใต้คลิปนะคะ ให้เพื่อนๆเลื่อนไปตรงใต้คลิป กดตรงเครื่องหมายที่เป็นรูปศรชี้ลงนะคะ เสร็จแล้วมันก็จะมีอัตราส่วนเด้งออกมาให้ดู รวมถึงมีทางไปที่เพจของเราด้วยนะคะ เผื่อว่าเพื่อนๆจะตามไปเซฟรูป เพื่อเอาไว้ไปโพสต์รับออเดอร์ หรือว่าเพื่อนๆที่อยากจะรู้ยี่ห้อของเครื่องปรุง ก็ตามไปได้ที่กลุ่มของเชฟแว่นที่อยู่ใน Facebook มีลิงก์อยู่ใต้คลิปแล้วเช่นกันค่ะ
ขั้นตอนแรกนะครับแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับแป้งข้าวเจ้าผงฟูเกลือน้ำตาลทรายคนส่วนผสมทุกอย่างที่เป็นของแห้งให้เข้ากันก่อนนะครับน้ำเปล่าครับทยอยใส่นะครับ ทีนี้เคล็ดลับนะครับเราสามารถเพิ่มความหอมด้วยการใส่น้ำต้มใบเตยลงไปนะครับ
ไม่เอาน้ำใบเตยเข้มข้นแบบเป็นสีเขียวๆนะ เอาน้ำต้มใบเตยที่แบบไม่ต้องเข้มข้นไม่ต้องเข้มข้นมากนะคะ
สีอ่อนๆ
เพราะว่าเราไม่ต้องการให้แป้งมันออกสีเขียวเนาะ ให้ความเหลวประมาณเท่าๆกับนมนะคะ
ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วให้เรานำเผือกที่เราขูดเป็นเส้นนะครับมาทยอยใส่ครับ แล้วก็คลุกเคล้าครับ เอาละครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะทำการทอดกันเลยนะครับไฟกลางไปทางอ่อนนะครับแล้วก็หยิบขึ้นมาประมาณแบบพอดีพอดีคำเนาะ ให้เราค่อยๆทยอยทอดนะครับมันลอยขึ้นมาแล้วเราก็พลิกกลับด้านได้ครับทีนี้ก็สังเกตดูนะครับว่ามันลอยขึ้นมาแล้วเนาะไม่ติดกระทะเนาะแล้วก็พลิกกลับด้านได้เลยครับแล้วก็พลิกชิ้นต่อไปให้หมดเลยนะครับอันนี้เป็นกระทะแรกเราเลยลองแบบนิดเดียวก่อนเนาะก็ให้เน้นสีมาประมาณนี้นะครับ
ไม่ต้องรอจนมันเหลืองทั้งอันนะ ให้มันยังเห็นเป็นสีขาวอยู่บ้างนิดหน่อยนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะแข็งเกินไปเนาะ เสร็จแล้วก็ให้เอามาใส่ถาดที่รองตะแกรงไว้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก่อนที่จะทอดรอบต่อไปก็ให้หาเป็นกระชอนนะคะ มาตักเอาพวกเศษออกก่อน ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะพาให้น้ำมันดำแล้วดูไม่น่ารับประทานค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้เราก็จะมาทำในส่วนของน้ำจิ้มกันต่อเลยนะคะ ซึ่งตัวน้ำจิ้มเนี่ยคุณย่าได้พาเราเคี่ยวน้ำจิ้มไปแล้วในช่วงต้นนะคะ เดี๋ยวทีนี้ก่อนที่เราจะมาขายจริงนะคะ เราก็ต้องมาปรุงมันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตัวน้ำจิ้มเนี่ยย่าจะทำแยกใส่หม้อเอาไว้อย่างนี้เลยนะคะ
ใช่
เวลาจะมาขายค่อยมาปรุงแยกนะ ตัวนี้มันจะได้เก็บไว้ได้นานๆนะคะ จะได้ไม่ต้องมาเคี่ยวบ่อยๆเนาะ
ทีนี้คุณย่าจะใส่ถั่ว แล้วก็พริก นิดหน่อย แล้วอันนี้งาคั่ว เสน่ห์ปลายจวัก
เดี๋ยวนะเจ้าอื่นจะไม่ค่อยมีเนาะใส่งาคั่วเนี่ย
นี่นะลูก ชีนิดนึงผักชีโรยหน้าเหมือนทาปากลูก โอเคเสร็จ
วิธีการหั่นผักนะครับนำกระหล่ำมาผ่าครึ่งเลยครับ เสร็จแล้วผ่าใจตรงนี้ออกนะครับ แล้วทีนี้เราก็มาซอยกันนะครับ พอซอยออกมาเสร็จปุ๊บเราผ่าครึ่งอีกทีหนึ่งครับ เสร็จแล้วเราก็นำไปพักไว้ก่อนครับสำหรับฟักทองนะครับเราจะหั่นเป็นเต๋าเอานะครับ แครอทเราก็จะหั่นเป็นเต๋าเหมือนกันนะครับ เอาแค่นี้พอนะครับพอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็นำแครอทตัวนี้ไปพักไว้ก่อนนะครับนี่คือเห็ดหอมที่เราแช่น้ำไว้นะครับหั่นเอาแกนกลางตรงนี้ออกนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะมาหั่นเป็นแผ่นยาวๆเลยนะครับค่อยๆสไลด์ลงไปอย่างนี้นะครับ หลังจากที่เราหั่นเห็ดหอมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปทำการผัดกันเลยนะครับ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะครับทีนี้ให้เราใส่เห็ดหอมครับ ให้เราใช้ไฟกลางนะครับใส่ผักที่เราเตรียมไว้ครับใส่กะหล่ำปีลงไปก่อนครับ หลังจากที่เราผัดไปสักพักหนึ่งแล้วกะหล่ำเราเริ่มสลดแล้วนะครับทีนี้เราก็มาใส่แครอทกับฟักทองครับ เสร็จแล้วทีนี้เรามาปรุงรสชาติกันครับซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะครับ ผงปรุงรสเห็ดหอมครับ ทยอยใส่ไปนะครับ ทีนี้ตัดรสชาติความเค็มด้วยน้ำตาลทรายครับ นำวุ้นเส้นมาใส่ลงไปได้เลยครับ ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมลงไปเพิ่มครับ เรียบร้อยแล้วครับทีนี้ก็ปิดแก๊สได้เลยครับ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นวิธีการห่อปอเปี๊ยะกันนะครับนี่คือแผ่นปอเปี๊ยะของเรานะครับมันจะมีอยู่2ด้านนะครับด้านหนึ่งคือแผ่นที่เป็นเรียบๆเลยนะครับอีกด้านหนึ่งจะเป็นด้านขรุขระนะครับเสร็จแล้วก็ตักตัวผัดวุ้นเส้นของเราครับวางไว้ตรงเกือบกึ่งกลางแผ่นนะครับม้วนแล้วก็อัดให้แน่นนิดนึงอย่าแรงมากนะครับเดี๋ยวมันจะขาดก่อนนะพอม้วนได้ประมาณรอบนึงแล้วครับทีนี้เราก็พับครับ พับขอบขึ้นมาทั้งสองด้านนะครับ ทีนี้แล้วเราก็ม้วนไปครับ แล้วตรงปลายด้านนี้นะครับให้เราทำการจุ่มน้ำครับเอาน้ำมาป้ายๆครับ เสร็จแล้วก็ม้วนไปครับ นี่คือปอเปี๊ยะของเรานะครับหน้าตาจะประมาณนี้นะครับพอห่อเสร็จปุ๊บแล้วก็วางพักไว้ก่อนครับแล้วเราก็ห่อแผ่นต่อไปให้หมดเลยนะครับสำหรับเมื่อกี้นะครับเราห่อเป็นแบบแผ่นเดียวให้ดูนะครับแต่ขั้นตอนต่อไปเราจะเพิ่มราคาให้กับปอเปี๊ยะของเราโดยการห่อ2แผ่นนะครับอันดับแรกครับให้เรานำแผ่นปอเปี๊ยะของเรามาครับแผ่นหนึ่งและแผ่นที่2นะครับก็วางทับไปตรงเกือบกึ่งกลางนะครับ จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับเป็นแผ่นยาวๆอย่างนี้ ทีนี้เราก็สามารถใส่ไส้ได้มากขึ้นแล้วนะครับใส่ไส้ลงไปก่อนครับช่วงบริเวณนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เราทำการม้วนครับ พอม้วนมาถึงแผ่นที่2แล้วทีนี้เราก็ทำการพับขึ้นมาครับ แล้วเราก็ม้วนต่อครับ เราก็จะได้ปอเปี๊ยะแท่งใหญ่มากขึ้นนะครับเทียบกับแท่งแรกของเรานะครับอันนี้แผ่นเดียวอันนี้2แผ่นเทียบขนาดดูครับ แถวหน้านี่คืออันเล็กเนาะแถวหลังนี่คืออันใหญ่นะครับเดี๋ยวต่อไปจะเป็นวิธีการทอดนะครับให้เราตั้งไฟกลางนะครับกลางไปทางอ่อนเนาะรอจนน้ำมันร้อนนะครับ แล้วเดี๋ยวทีนี้เรามาเจอกันหลังจากที่เราทอดกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
และแล้วก็มาถึงขั้นตอนของการชิมนะคะ นี่อันนี้จะบอกนะคะว่าเนี่ยทอดไว้นานแล้วนะน่าจะเป็นชั่วโมงแล้วนะคะเพราะว่าทอดเสร็จปุ๊บเราก็ไปคิดต้นทุนกำไรอะไรมานะก็เลยทิ้งมันไว้ซะนานเลยนะคะแต่เดี๋ยวมาดูกันนะว่าทิ้งไว้ตั้งเป็นชั่วโมงแล้วยังกรอบอยู่หรือเปล่านะคะและที่สำคัญก็คือเราจะต้องมาหม่ำกับน้ำจิ้มของคุณย่านะคะเดี๋ยวมาชิมกันดีกว่าค่ะอู้ ดูสิ หม่ำพร้อมกันนะคะ1 2 3เราจะให้เพื่อนๆดูไส้อะเกือบเท่ากันเลยแค่อันเนี้ยห่อแป้ง2ชั้นอันเนี้ยห่อแป้งชั้นเดียวเพื่อนๆดูขนาดดีเห็นไหมเนี่ยมันสามารถที่ทำให้เพื่อนอัพราคาขายเป็นชิ้นละ10 บาทได้เลยถ้าเล็กแค่เนี้ยอาจจะได้แบบชิ้นละ5 บาทหรือ7 บาทเนาะถ้า7 บาทก็3ชิ้น20อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดทำไซส์เนี้ยทำแบบที่เราบอกด้วยเทคนิคห่อ2ชั้นนะคะจะทำให้เพื่อนๆสามารถขายได้ชิ้นละ10 บาทได้เลยคือมันดูใหญ่มากนะ คือเป็นน้ำจิ้มที่ไม่ได้ใส่แบะแซ ไม่ใส่แป้งมันที่ช่วยให้มันเหนียวนะเหนียวจากการเคี่ยวถึง40 นาทีใช่ไหมคะ มันเลยทำให้พิเศษมากๆแล้วก็มันหอมบ๊วยน้องคือคนทั่วไปเขาไม่ใส่บ๊วยแต่ว่าสูตรของคุณย่าเนี่ยใส่บ๊วยทำให้แตกต่างมากๆคือถ้าเกิดเพื่อนๆไปทำขายนะบอกเลยว่าลูกค้าติดใจอย่างแน่นอน เดี๋ยวลองชิมตากล้องชิม
ให้ตากล้องชิม
นี
มาทีนี้คุณย่าจะตัดเต้าหู้ให้
่
นี่นะตัด
โหเพื่อนๆได้ยินเสียงกรอบกรุบไหม
นะฟูไหม กินนะไหมเผือกทอดแล้วดูน้ำจิ้ม
เพื่อนๆได้ยินเสียงนะเสียงตัดดังกรอบกรอบกรอบนะคะปกติดิฉันเป็นคนที่ไม่กินเต้าหู้นะคะแต่เดี๋ยววันนี้จะลองกินให้ดู
น้ำนี่น้ำ
นี่ช่ำๆอย่างนี้เลยนะคะหม่ำพร้อมกันค่ะทุกคน 1 2 3 กรอบนอกนุ่มในสิ่งที่สังเกตได้อย่างหนึ่งนะคือมันไม่มีกลิ่นคาวๆแบบที่เต้าหู้ทั่วไปมีอ่ะมันจะหอมเหมือนนมถั่วเหลืองอร่อยมากเลยอ่ะ
ก็นี่มันทำด้วยถั่วเหลืองเต้าหู้เหรอ
แต่ปกติหนูไม่กินค่ะย่าไม่กินเลยใช่มันจะเหม็นเต้าหู้มันจะมีกลิ่นที่แบบฉุนๆนะบอกไม่ถูกหนูไม่กินหม่ำพร้อมกันนะคะ
มันเหม็นเหม็นเหม็นเหมือนหมักนะ
ขออนุญาตนะคะ ถ้วยนี้ฉันจะกินคนเดียวค่ะ
ช้อนที่ลูก
ขอจุ่มเลย ช่ำๆเลยค่ะ1 2 3
ก๊อบก๊อบก๊อบเลย
สุดยอดเมื่อคำสิว่าวแซ่บหลายหลายอร่อยมาก
อีกชิ้นหนึ่งไม่รู้
ไม่รู้รสอ่ะขออีกชิ้นแล้วกันนะคนดูกลืนน้ำลายนะ
คุณย่าก็เคี้ยวไม่ได้ไม่มีฟัน
น้ำจิ้มเนี่ยบอกเลยที่สุดของแจ้ รู้จักแจ้ไหมเด็กยุค90ต้องรู้จักนะ ดูดิคือแบบ
ไม่มีการใส่แบ๊ะแซบางเจ้าใส่แบ๊ะแซใส่แป้งมันมาจิ้มไม่ติดเลย
อัน
รู้เลย
เนี่ยดูสิ สุดยอด
เนี่ยคุณยายคุณย่าอะไร ทานได้หมด
ลองไปทำทานดูนะคะเจ๋งจริงๆอันนี้บอกเลยรสเป๊ะมากๆนะคะ ในส่วนของต้นทุนนะคะเดี๋ยวเราเขียนบอกไว้ให้ข้างใต้คลิปละกันเนาะเพราะว่ามันมีตั้ง3เมนูรายละเอียดค่อนข้างเยอะถ้าเกิดว่าพูดบอกไปในคลิปเนี่ยคลิปนี้ต้องยาวเป็นชั่วโมงแน่เลยนะคะเพราะฉะนั้นใครอยากรู้ต้นทุนเพื่อทำขายจริงก็เลื่อนไปดูใต้คลิปละกันเนาะส่วนเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะได้รูปสวยๆเอาไว้ไปโพสต์รับออเดอร์หรือว่าทำเป็นโปสเตอร์ติดหน้าร้านก็ได้นะเราอนุญาตให้เพื่อนๆเอารูปไปใช้ได้ฟรีนะคะเพียงแต่ว่ารูปเนี่ยเราไปโพสต์ไว้ที่ Facebook Fanpage นะก็ตามไปได้ที่ Facebook Fanpage ของเราได้เลยค่ะเพียงแต่ว่าช่วยไปคอมเมนต์บอกเรานิดนึงนะว่าขอเอารูปไปใช้นะคะและถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์แล้วก็ฝากช่วยแชร์หรือว่ากดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชมแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ